สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูดาวนะคะ ครูออมค่ะ ครูนัทค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูทั้ง3คนจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมกลางแจ้งกันค่ะ กิจกรรมในวันนี้ก็คือกิจกรรมกระต่ายขาเดียวค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนะคะ เรามาอบอุ่นร่างกายกันก่อนดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับการอบอุ่นร่างกายในวันนี้นะคะท่าแรกนะคะ จะให้เด็กๆชูมือขึ้นด้านบนค่ะ แบบนี้นะคะแล้วเอียงตัวไปทางด้านซ้ายค่ะ นับ1ถึง5 1 2 3 4 5 และกลับมาตรงกลางอีกครั้งค่ะ ต่อไปนะคะ ไปทางด้านขวานับ1ถึง5 1 2 3 4 5 เสร็จแล้วนะคะ ลองยืดไปด้านล่างบ้างค่ะ 1 2 3 4 5 เสร็จแล้วนะคะ เอามือจับที่เอวค่ะหมุนเอว10ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครบแล้วนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะทำกิจกรรมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกิจกรรมกันเลย กิจกรรมกระต่ายขาเดียวนะคะ ให้เด็กๆกางแขนออกยกขาขึ้นหนึ่งข้างและกระโดดไปทางด้านหน้า เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆวิ่งกลับมาแปะมือเพื่อนค่ะ สำหรับน้องๆอนุบาล1นะคะ คุณครูแนะนำให้น้องๆกระโดดเป็นขาคู่ไปทางด้านหน้าแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เด็กๆทำกิจกรรมกระต่ายขาเดียวเสร็จแล้วนะคะ เรามาผ่อนคลายกล้ามเนื้อกันดีกว่าค่ะ ท่าที่เราจะมาผ่อนคลายกล้ามเนื้อกันก็คือบีบขานั่นเองค่ะ บีบลงไปจำนวน10ครั้งนะคะ ทำพร้อมกันเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เป็นไงบ้างคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมในวันนี้เด็กๆสนุกไหมคะ ถ้าสนุกนะคะ ก็ชวนคุณพ่อคุณแม่มาทำกิจกรรมด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูดาว คุณครูออมสิน แล้วก็คุณครูนัทก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ